ร้าน Lawabux ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 1 บาท รับประกันคุณภาพด้วยคนกดไลค์มากถึง 20,000 กว่าคน ใครที่สนใจสามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ร้านช็อกโกสโตน ร้านรับกดผลปีศาจ map Blox Fruits บวก game pass แค่นั้น ยังรับกดเพชรใน map All Star rate 8 ด้วย เขายังรับขาย Robux rate 6 ด้วย ID บวก pass สนใจสามารถไปบริการได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เฮ้ยคุณอ่ะ คุณเคยประสบปัญหาเวลาที่จะซื้อของในเกม หรือว่าจะซื้อ game pass หรือไม่ ถ้าใช่ ผมมีร้าน Robux มาแนะนำร้านนั้นก็คือ ร้าน UmarubuxShop ร้านรับเติม Robux rate ดีคุณภาพ มีทั้ง rate กลุ่มและ ID บวก pass rate 5ถึง rate 7และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังรับกดผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย เว็บดีขนาดนี้ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ
Enai, Van Emerande de Marbor, TNT Shop, Ram Raft Farm Map Tata, Raft Farm Map Sen, Blox Fruit, Mad City, Rogul, Randera Carto, Link Rudan Ranakub.
DogBux Shop ร้านเติม Robux rate ดีคุณภาพ รับประกันความปลอดภัยแบบ 100% ตอนนี้ rate 7ด้วยนะครับ เป็น ID บวก pass นั่นเอง ร้านดีขนาดนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมไปเติมกันล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมทุกคนก็อยู่กับผม WLK WhiteLight Kung แล้ววันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมจะมาเล่นเกม Shindo Life มันไม่ใช่ shinobi life แล้วมันคือ Shindo Life เฮ้อแม่ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมเสียงก็ยังไม่กลับมาเป็นปกติก็จะออกแหบๆหรืออาจจะออกห้าวๆหน่อยก็ขออภัยกันด้วยเลยนะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมคลิปนี้ ผมก็จะมานะครับผมรีวิว bloodline นะครับผมที่มัน rate 1/6นะครับผมหรือว่า bloodline เกลือๆนะครับผมที่ทุกคนเคยสุ่มได้นะครับผมแต่ว่า skill มันดีกว่าที่พวกคุณคิดนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวกันนะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่มีบรอยนะครับผมมีคริสตัลแล้วก็มีเอ็กโพชั่นมีอะไรอีกมีไอซ์นะครับ มีไอซ์แล้วก็มี หน้าตูด <laughs> นะครับผมมีไอซ์มีหน้าตูดแล้วก็อยู่ไหนอีกอะผมจำได้ว่ามันมี6อันนะ แล้วก็มีอันนี้ครับผม MUD นะครับผมบวกกันกลายเป็น MUI นั่นเองก็ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปนี้กันนะช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกิ้งให้ผมคนนี้ได้เลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเราไปเริ่ม การรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคนะครับผมแล้วก็มาถึงที่ อะไรวะ อ๋อนี่นายนี่ติดขนาดนี้จนไม่สามารถออกได้เลยโอเคครับผมแล้วก็มาถึงที่รีวิว bloodline กันแล้วนะครับผมติดเรียกเจนไคโอเคก็ก่อนเราจะไปเริ่มรีวิวผมมันมีอัปเดต4 bloodline ใหม่ที่เข้ามานะครับผมมันอันนี้เคยเห็นแล้วนะอันนี้ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้จาชินนะครับผมอันนี้จาชิน อันไหนที่เคยยังไม่มียังไม่เคยมีนะ อันนี้น่าจะเป็นเนตชิซุยนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผม2อันนี้แน่นอนว่ามันอัปเดตมานะครับผมก็คือ DO แล้วก็เซนโคนะครับผมมันน่าจะเป็น ที่นามิกาเซะนะครับผมที่เป็นรูปร่างของ DO นั่นแหละนะครับผมแล้วก็เป็น RCK Restorm อ๋อแปลเป็นไทยเลยนะครับผมสายฟ้าสีขาวจบ นะโอเคก็มันก็น่าจะมีอันนี้มาด้วยนะอันนี้โอ้ทำไมทุกอย่างมัน 1/400 หมดเลยวะอันนี้ 1/300 ถือว่าใช้ได้มากเลยนะ ใครที่มีอะไรก็สามารถส่งมาให้รีวิวได้นะทุกคนโอเค แต่ว่า มันอัปเดตมา4อันใช่ไหมทำไมผมเจอแค่3อันวะ เอาว่าอันที่4ช่างมันไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคเรามาเริ่มจากการรีวิวบอยกันเลยซึ่งบ่อยนะครับผม skill 1นะครับจะเป็นการพุ่งไปนะครับผมแบบพุ่งไปอ่ะพุ่งไปแล้วไปโจมตีอ่ะก็สร้าง damage ถือว่าใช้ได้มากเลยนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยก็เป็นแบบ การเริ่มต้นที่ดีนะเข้าไปหาศัตรูด้วยตัวเองนะครับมันก็เหมือนแบบเป็นควันอ่ะนะเป็นคาถาควันอะไรแบบนี้โอเคเรามาเริ่มจาก skill ที่2กันต่อเลย โอ้ประสานอินนานจังก็จะเป็นการปล่อยควันนะครับเหมือน ซารุทบีนะครับผมซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วก็เป็นการพ่นควันรัวๆนะครับผมก็ถือว่าสร้าง damage AOE แล้วก็ damage burst ได้สูงมากเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้น มันดีแหละแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นโอเคต่อไป skill 3โอ้ประสานอินนานจังวะโอ้ ถ้าเกิดคุณเคยใช้ซามิฮาดะกับคาถาเจ้าคาถานี้อยู่นะวะคาถาหมอบเนี่ยคาถาเนี้ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยผมจะลองใช้คู่กันแล้วกันนะครับผม ใช้คาถาแม่เหมือนกันเลยพอนี้ใช้ปุ๊บจะเป็นหน้าสีฟ้าและวิ่งเร็ว โอเคนะครับผมสำหรับบอยก็มีประมาณนี้นะครับผมเรื่องเลเวลปลดล็อกก็น่าจะเป็นไล่เป็น60 350แล้วก็น่าจะ450ประมาณนี้นะครับผม โอเคเราไปเริ่มจากอันต่อไปกันเลยดีกว่าต่อมานะครับผมก็คือคริสตัลนะครับผมคริสตัลผมคิดว่าเป็น bloodline นะครับผมที่ดีที่สุดแล้วที่มันเกลือๆนะครับผมมาเรามาเริ่มจาก skill 1กันเลยดีกว่า ก็จะเป็นการเอาคริสตัลแบบนี้นะผมแล้วมันจะเป็นการโจมตีแบบ auto นั่นเองก็คือศัตรูอยู่ไหนมันจะเล็งไปหาศัตรูนะมันก็คือแบบเสกมาแล้วก็เป็นการล็อกศัตรูนะถือว่าสุดยอดมากเลยต่อไป skill 2สร้างวงตรงนี้นะครับผมใครโดนก็จะเป็นการ stun นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้มากเลยต่อไป skill 3โอ้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมสำหรับคริสตัลนั่นเองเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะทุกคนนี่อันนี้คือถ้าเกิดมันเป็นศัตรูเนี่ยมันจะเล็งอย่างเงี้ยทุกคนโอ้ทีละ 4,800 โดนไปกี่ฮิตวะเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยมากเลยนะครับผมแต่สำหรับคนที่ดวงดีชิบหายก็คงไม่ได้ใช้กันนะครับผม แซ่จริงๆเลยโอเคเราไปอันต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปนะผมก็คือ Explosion นะครับผมเป็น bloodline นะครับผมที่โดน buff มาแล้วก็โดนปิดไปพร้อมกับการโดน buff นะครับผมก็คือมันโหดกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับผมโอเค เราจะเริ่มจาก skill 1กันเลย ฮะ ฮะ what ก็คือ จะเหมือนประตูด่านอะแบบจับศัตรูขึ้นไปแล้วก็ฮะ จับศัตรูขึ้นไปแล้วก็ฮะเลยเหรอ ไหนลองไหมเราแบบยังไม่มีศัตรู อ๋อเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วพุ่งลงมาด้วยระเบิดนะสุดยอดมากเลย อย่าใช้กันนะทุกคนโอเคต่อไป skill 2เป็นการปล่อยระเบิดไปนะครับผมเป็นการปล่อยระเบิดนะก็ถือว่าใช้ได้มากไป skill 3กันเลยดีกว่า แม่ skill นี่ ดีทุกอันเลยเหมือนมันก๊อปมาช่างมาเถอะช่างมาเถอะโอเคโอเคเราว่า มันก็ดีนะ มันก็ดีอยู่แหละแต่อย่าใช้เลยดีกว่าโอเคเราไปน้ำแข็งกันเลยดีกว่านะทุกคนเรามาที่น้ำแข็งกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมสำหรับน้ำแข็งนะก็ ถือว่าน่า skill พอๆกับคริสตัลมั้ง น่าจะดีกว่าหรือว่า เหมือนกันนะเราเริ่มจาก skill น้ำแข็ง skill 1กันเลย จำได้ว่ามันคือการยิงรัวอย่างนี้โอ้840จะถือว่าใช้ได้มากเลยนะทุกคน โอเคต่อไป skill 2กูบอกแล้วว่าเหมือนคริสตัลเห็นไหมแต่ว่ามันแข็งไกลกว่านะครับผมถือว่าใช้มากเลยสำหรับคนที่ชอบแข็งๆนะครับผมโอเคต่อไป skill 3ว้าว เอฟเฟกต์สุดสมจริงแบบน้ำแข็งแบบ สุดยอดไปเลยเราไปเริ่ม gen ใครต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมต่อไปก็คือธรรมชาติ แต่มันคือคาถาไม้ไงโอเคเรามาเริ่มจาก skill 1กันเลยดีกว่าของยามาต่อยนะครับผมก็เป็นการเอาไม้พุ่งเข้าไปโจมตีนะครับ damage 21,000ต่อไป skill 2นะครับผมก็เป็นการเอาไม้ขึ้นไปตีก็ damage 21,000เหมือนเดิมนะครับผมต่อไป skill 3นะครับผมเป็นการเอาไม้พุ่งไปตีแบบรัวๆนะครับผม damage 12,000มันต่างอะไรมันต่างกันตรงไหนวะอันนี้คือเอาไม้พุ่งไปตีอะแล้วไม้ก็จะ รู้เลยว่าใครเก่งกว่ากันโอเคเป็นการเอาไม้พุ่งไปตีแบบ ใช้ได้เนาะ ใช้ได้แบบ สุดยอด เนี่ยเอาไม้พุ่งไปตี skill 2ก็เอาไม้พุ่งไปตีแล้วก็ล็อกด้วยนะมันมีการล็อกด้วยโอเค skill 3ก็ โอเค เราไปโคลนกันเลยดีกว่านะครับผม MUD นะครับผม ถือว่าสุดยอดมากเลยเราเริ่มจาก skill 1กันเลยดีกว่าแต่ขอชาร์จจักระก่อน โอเค skill 1อ๋อเป็นการปล่อยโคลนในรูปร่างเหมือนทรายไปนะครับผมถือว่าสุดยอดมากเลย ต่อไปนะครับผม skill 2มีความรู้สึกว่ามันสไลด์ได้แต่เราค่อยลองกันดีกว่านะครับผม ต่อไป skill 3 เป็นการปล่อยมังกรโคลนสุดสมจริงนะครับผมสองตัวไปกัดขา สุดยอดสุดยอด เป็นอะไรที่ผมแบบอยากใช้มากเลยนะครับทุกคน เป็น skill ที่แบบไกลอยู่เลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ทางที่ดีอย่าใช้เลยดีกว่านะครับ เฮ้ย มันสไลด์ได้ทุกคน skill 2แม่งทั้งหมดเนี่ย skill เนี่ยดูดีสุดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แม่งลอยได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันจะใช้ค่าจักระในการเดินทางนะครับผม แต่นี่มัน โอ้โห แหกกฎฟิสิกส์ทุกอย่างที่เคยมีมา โอเค โอเค โคนลอยไฟได้แล้ววะ ใช่ไหมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับผม ใครที่เห็นแล้วและอยากลองใช้ดูนะครับผมก็สามารถหยิบมาลองใช้ได้นะครับผม แต่แน่นอนนะครับผมกูเป็นคนหนึ่งแล้วที่จะไม่หยิบมาใช้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผม see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม yeah.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。